จบลงแล้วนะคะสำหรับโครงการอบรมสัมมนาแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ประกันภัย Non-Motor ภาค หก ภาคกรุงเทพด้านสาขาค่ะ ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างคุณวินยูอังสุนิต ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ พร้อมด้วยคุณสลายุทธพุ่มศรีผู้จัดการฝ่ายประกันภัย Non-Motor ด้านรถยนต์ และคุณวรนันท์ตินตโมระ ผู้จัดการฝ่ายรับประกันภัย Non-Motor ด้านอัคคีภัย และทรัพย์สินขนาดกลางและขนาดเล็กร่วมกับคุณสุรพงษ์กิจชิต ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการภาค หก ภาคกรุงเทพด้านสาขา จัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และสอดคล้องกับนโยบายการทำงานด้านการตลาดของบริษัท ในการวางแผนสร้างกลุ่มเป้าหมายรายใหม่ การหาแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ เพื่อสามารถรักษาฐานลูกค้างานเดิม และขยายงานใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีตัวแทนนายหน้าของบริษัทเข้าร่วมกว่า เจ็ดร้อย ท่านจาก สิบสาม สาขาค่ะซึ่งการสัมมนาดังกล่าวจะจัดสัญจรทั่วประเทศให้ครบทุกภาค โดยจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ